บรรยากาศฝนตกพี่น้องมื้อนี้ เลาะทงผักคะน้ากับมาดามแจ๋ว ทงไฮ่นาเฮียเขาเจ้าพี่น้องจ๋า ผักคะน้าอ่อนๆ งามๆ เอามาลุยกันพี่น้อง มื้อนี้ ช่วงนี้ก็บ่มีคลิปหยังให้เบิ่งล่ะพี่น้อง กะนี่ล่ะ พามาเก็บผักคะน้า ต้นอ่อนๆ ยอดอ่อนๆ อยู่พี่น้อง บางต้นก็ใหญ่แล้วก็สูงแล้วก็มีคือกันพี่น้อง เฮาก็เลือกเอาแต่ต้นอ่อนๆ มันจั่งซี้เนาะ นี่ อ่อนบ่ล่ะ อ่อนอยู่ <laughs> ต้นใดอ่อนเฮาก็เอา ต้นใดบ่อ่อนนี่ แข็งแล้วก็บ่เอาพี่น้อง มีให้เลือกหลาย เต็มเข้าไปเบิดพี่น้องเบิ่ง เต็มท่งเต็มท่า มาเก็บนำกันจ้ะ มื้อนี้เป็นมื้อฝนตก
Au début, tu me dis, je sais exactement où.
Oui, mais c'est à peu près la même chose. Je sais pas où c'est exactement. พี่น้องจ้า มื้อนี้มานำหามีดเด้อ มีดเสียอยู่ในป่า ป่าคนสาหรือป่าอันนี้เนาะ มื้อวานนี้มาเก็บพี่น้อง มื้อนี้ก็มีดเสีย มานำหามีด โอ้ย มันโลดคือกันเบิดซุหม่อง ไผสิตามหาพ้อเนาะ ฝนตกเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าก็มานำหา มื้อนี้เป็นมื้อวันหยุดที่ว่า ฝนตก เฮ็ดมีดเสียมื้อวานพี่น้อง หาซอยกันแหน่ ผู้ใดแนมเห็นแหน่ คือสิบ่เห็นดอกเนาะพี่น้อง เบิ่ง นี่ ผักคนสาเด้อพี่น้อง หรือผักคะน้าเด้อ เก็บบ่หวาดบ่ไหวพี่น้อง เบิ่งหลายหลาย แต่ว่ามื้อนี้มิเชียของเฮาคือหามีดพี่น้อง หาบ่พ้อดอก คือสิหาบ่พ้อดอก มันหลายหลายพี่น้อง ผักก็หลาย ป่าก็หลาย แนมบ่เห็นดอกเนาะ เห็นแต่บรรยากาศนี่ล่ะ เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งแล้วกัน พี่น้องเบิ่ง เบิ่งในกอมันพี่น้อง ผักงามงามพี่น้อง บ่มีมีดก็เอาหยังบ่ได้ละ หักกะต้องหักเอาต้นที่มันสูง เบิ่งแหน่พี่น้อง ต้นงามงาม เบิ่งพี่น้อง ขึ้นเป็นนำป่านำดงไป แม่นเบิดเด้อพี่น้อง จักหน่อยเขาเจ้าก็มาไถถิ่มแถวนี้ เห็นบ่ มีแต่กอใหญ่ๆ งามๆ อ่อนๆ พี่น้อง มาเก็บนำกันพี่น้อง เก็บไปผัดเด้อพี่น้องเด้อ มานำหามีด แต่ว่ามีดก็คือสิบ่เห็นดอก บ่เห็นเฮาก็ถือโอกาสเก็บผักล่ะ ไหนๆ ก็ได้มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเก็บซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ มาดามแจ๋วมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันหยุดอีกมื้อหนึ่งพี่น้อง มีดเสียมื้อวานพี่น้อง มาหาเก็บมาละ มีดเสียก็เลยอารมณ์เสียไปนำพร้อม เพราะว่าเป็นมีดที่เขาให้ของขวัญมาพี่น้องจ๋า มื้อนี้หาบ่พ้อ <laughs> บ่พ้อดอกพี่น้อง
On va remonter par là.
เออ หาบ่พ้อก็มาเก็บผักค่ะ นี่นา มาเด้อ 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 เมือละเด้อ
Viens.
มื้อน่ะพี่น้องฝนตก อากาศก็ดีดีพี่น้อง บ่หนาวปานใดมื้อนี้ ผักก็งามงาม มาเก็บนำกันจ้ะ เบิ่งพี่น้อง ยอดงามงาม ผักคะน้าก็ได้ กอใหญ่ๆ พี่น้อง เบิ่ง กอเพิ่น ใบเพิ่นพี่น้อง งามอีหลี ข้อยละออนซอนพี่น้องจ้ะ อยากให้แม่นอยู่บ้านเฮาเนาะ สิได้มาเก็บกัน เก็บไปขายพู้นแหล้ว เป็นมัดเป็นมัด เป็นกำเป็นกำพี่น้อง มันงามหลาย มื้อนี้มานำหามีดพี่น้อง ก็เลยถือโอกาสเก็บเอาผักคะน้านำพี่น้อง เอาต้นที่มันอ่อนๆอยู่เนาะ ต้นแก่เฮาก็บ่เอาละ มันหลายอยู่พี่น้อง หลายหลายเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ถ้าเป็นอยู่บ้านเฮาเนาะ ข้อยสิเก็บขายนะพี่น้อง งามอีหลีค่ะ มีแต่ต้นงามๆเบิ่ง ยอดงามๆอ่อนๆ เก็บไปให้หมู่นำพร้อมพี่น้อง มันหลายหลาย กินบ่เบิดดอกผู้เดียว เก็บไปผัดคะน้าหมูกรอบ มีแต่กอใหญ่ๆพี่น้อง เบิ่ง พุ้นน่ะ งามๆเลยค่ะ นี่ล่ะ บรรยากาศอยู่ต่างแดนก็ได้ มื้อนี้ฝนตก เบิ่งใบเพิ่นพี่น้อง ใบคะน้า งามงาม โอ้ย กองามๆพี่น้องจ้ะ เบิ่ง กำลังขึ้นต้น นี่ค่ะ สวยๆเลยพี่น้องจ้ะ เบิ่งลำเพิ่นเนาะ เก็บไปผัดเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ก็บ่ได้เข้าป่าหาเห็ดดอกพี่น้อง เห็ดก็บ่มีเนาะ ก็เลยมาล่าเอาผักคะน้าละ ทั้งหมู่บ้านมาแล้ว มีดมันเสียพี่น้อง หามีดบ่เห็น วันนี้มาดามแจ๋วก็เลยมาเก็บ นี่ค่ะ เอาลำต้นแบบซ้ำนี่พี่น้อง กำลังกิน กำลังอ่อนๆ งามๆเลยค่ะ นี่ ต้นอ่อนๆซ้ำนี่ ผัดหวานๆเลยพี่น้อง เอามาเก็บนำกัน เป็นแถวเข้าไปคือเก่าพี่น้อง เป็นป่านาเหียเด้อพี่น้องเด้อ อยู่นำสวน สวนที่เขาเจ้าบ่เก็บกันนี่ล่ะพี่น้อง เขาเจ้าบ่กินกันเนาะ เฮาก็มาเก็บไปผัดพี่น้อง ฝรั่งบ่ฮู้จักกินดอกแบบนี้ นี่ค่ะ มีแต่คนไทยเด้อเก็บกินพี่น้องจ้ะ นี่งามๆเลยพี่น้อง เฮาก็มาเปิดเอาแต่ยอดต้นอ่อนๆมันจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่ต้นอ่อนๆ ต้นใหญ่เพิ่นกับแข็งเนาะพี่น้องเนาะ บ่เอาเด้ เอาแต่ต้นซ้ำนี่พี่น้องอ่อนๆ นี่ ต้นใหญ่ๆเพิ่นก็มีใบใหญ่ๆพี่น้อง นี่ผักปลอดสาร ผักบ่ได้ใส่ยาเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเปิดป่าเอา <laughs> เปิดป่าหาเห็ด บ่แม่น เปิดป่าหาต้นผักคะน้าพี่น้อง <laughs> นี่ค่ะ งามๆ นี่อ่อนๆ นี่ต้นเพิ่น หักตบหักตบเอา สวยงามพี่น้องจ้า เอา เก็บในป่าเปียกๆเลยมื้อนี้ เพราะว่าฝนมันตกเนาะพี่น้องเนาะ งามงามพี่น้องจ้า ข้อยละออนซอน เบิ่งแหน่ อยู่ในป่าหญ้าพี่น้อง เอามาเก็บนำกันเด้อเอาคลิปมาฝากพี่ตอนน้องเนาะว่าจักสิเฮ็ดหยังคลิปหยังให้เบิ่งล่ะพี่น้องช่วงนี้เพราะว่ามันบ่มีอิหยังเนาะเฮ็ดก็ต้องขึ้นภูเขาสูงๆก็เลยมาเลาะหาเก็บผักเก็บหญ้านี่แหละเอาคลิปมาฝากกันพี่น้องจ้า มาเบิ่งบรรยากาศอันมื้อฝนตก ท้องทุ่งนำกันพี่น้อง นี่พี่น้องนี่ต้นนี้อ่อนๆอยู่ หักตบเอา ยอดอ่อนๆขึ้นใหม่ๆพี่น้องนี่ แขนก็เปียกเบิดแล้วล่ะพี่น้องเพราะว่ามัน ฝนตกเนาะมื้อนี้เป็นบรรยากาศครึมๆฝนตกก็พาน้ำพาฝนมาเอา ตังมาหามีดน้ำหอมพี่น้องเฮ็ดมีดเสียมื้อก่อนนั่น ก็เลยมาเลาะเบิ่ง พามันพ้อมีดเนาะ แต่ว่าพ้อบ่พ้อมีดก็มาเก็บผักคะน้าตอนพี่น้องใบเหลืองๆก็มีเด้อพี่น้องเด้อยอดแก่มัน เฮาก็เลือกเอาแต่ยอดอ่อนๆมันพี่นะ หลายครับพี่น้อง เป็นหลวงเป็นหลายยอดเอา เอาแต่ยอดอ่อนๆแบบนี้ค่ะ พี่น้องแบล็คเบอร์รี่ป่าก็ยังมีอยู่เด้อนี่ หน่วยบ่ใหญ่แต่ว่าก็หวานพี่น้องยังมีอยู่อุ้ย ฝนตกมาใส่พี่น้องจ้า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยน้ำปักมือข่อย เก็บพี่น้อง ถุงมือก็บ่ได้มานำ เบิ่งเนี่ย อุ้ย ลูกเล็กๆ แต่ยังหวานนะคะ บักแอปเปิลพี่น้องเบิ่ง แอปเปิลพวกนี้เป็นแอปเปิลอยู่ในสวนเด้อพี่น้องเด้อ อันจังซี่นี่เอาไปเฮ็ดอิหยังก็เอาไปเฮ็ดขนม ภาษาฝรั่งเศสเขาเอิ้นว่าหรือ tarte เนาะเบิ่งแน่พี่น้องหน่วยใหญ่ๆเป็นแอปเปิลต้นเก่าต้นแก่คือจั่งบักม่วงต้นแก่ๆบ้านเฮาน่ะพี่น้อง เต็มเลยค่ะอยู่ในสวนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่ นี่หน่วยใหญ่ๆเลย มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันหยุดที่เก็บผักเก็บ ผลไม้ล่ะพี่น้องเบิ่ง ค่ะ นี่สุกแล้วพี่น้อง โลน ก็มี ต้นเพิ่นยังใหญ่เลยพี่น้องจ้ะ นี่ค่ะมันเป็นต้นเก่าๆแบบนี้หน่วยมันก็สิบ่สมบูรณ์ปานใดแต่ว่าพี่น้อง มันก็กินได้ค่ะ นี่ คือจั่งบักม่วงบ้านเฮานั่นล่ะ เต็มพี่น้องเต็ม อันนี้เป็นลูกพีชเด้อพี่น้องเด้ออยู่ในสวนเพื่อนเนาะค่ะ เบิ่งขึ้นนะเต็มเบิด ลูกสุกแล้วอุ้ยสุกแล้วนี่สุกแล้วพี่น้องแต่ว่าหน่วยเพิ่นก็บ่ใหญ่ปานใดเพราะว่า แต่ว่ากินได้แซ่บแซ่บๆเด้อพี่น้องลูกพีชเด้อนี่เด้อ เพิ่งนี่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  โอ้ยอ่อนซ้อนข่อย แบล็คเบอร์รี่พี่น้อง นี่ ฝนตกมาใส่พี่น้องจ้ามื้อนี้ก็เป็นครึ้มแดดครึ้มฝน เฮ้ยถุงมือก็บ่ได้มานำพี่น้อง เก็บบักแบล็คเบอร์รี่พี่น้องเก็บพี่น้องบักแบล็คเบอร์รี่ ฝนตกมาใส่น้ำพร้อม ค่ะ นี่ บักหลายพี่น้องรสชาติจังหวานเลยพี่น้องเพราะว่าเป็นช่วง ช่วงที่แบบว่าสิเบิดฤดูแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ แต่ว่าหังหน่วยยังเต็มอยู่พี่น้องนี่ยังหวานแล้ว กินเบิ่งยังแซ่บเลยพี่น้องจ๋าหน่วยบ่ใหญ่เด้อค่ะ แต่ว่าหังโอ้ยสุดยอด สุดยอดความหวานนะคะเพิ่งเพิ่นนะพี่น้องขึ้นมาข้างพี่ยังเต็มด้วยมีคนช่วยเก็บ <laughs> ดิบูโช
Bonjour. <laughs>
<laughs> เพื่อนเด้อพี่น้องเพื่อนมาซอยเก็บมัน
Dis bonjour, dis bonjour.
Attention tes mains, tes doigts. นั่นไว้บักไงเต็มไปเบิดพี่น้องแต่ว่าระวังหนามพี่น้องตรงนั้นแกงกระซะ
Elles sont même pas assez mûres.
<laughs>
Elles sont pas assez mûres, regarde.
Si, il y en a tout plein là, mais il faut qu'on prend. โอ้ยโอ้ยโอ้ยเก็บไปกินอาหารเช้าพี่น้อง <laughs> อ้า tu me pousse pas, je tombe. โอ้ยพี่น้องไปพูดลือน้อยหน่อยๆพี่น้องแต่ว่าแซ่บแซ่บหวานหวานๆพี่น้องโอ้ย รุ่นนี้รุ่นหวานหวานๆเลยค่ะแอปเปิลจ้าโลนแอปเปิลสวนด้วยนี่พี่น้อง Tiens. Attendez, on prend, je prends celui-là parce que y a
Oui, il est plus grosse.
Ouais.
Celle-là est mangée, dis.
โอ้มันสุกแล้วพี่น้อง นี่สองมวนนี่ก็สุกแล้วยังไม่เอาปล่อยให้มันสุกคาต้น เดี๋ยวมาเบิ่งหน่วยนี่อุ้ยหน่วยนี่หน่วยใหญ่เอาเนาะพี่น้องปุ๊บดึง สวยๆเลยค่ะ ใส่เบิ่งกระตาเบิ่งเก็บผลไม้ในสวนนะคะมื้อนี้พี่น้องเอามาบรรยากาศมาให้เบิ่งเห็นมาดูฝั่งนี้สิฝั่งนี้มีอะไรมั่งลูกนี้ก็สวยลูกนี้ก็สวย เดี๋ยวเอาลูกนี้ไปดีกว่า ไปกินน้ำปลาหวานพี่น้อง ชุบ นี่ มากับเจ้าของสวนนะคะ <laughs> เจ้าของสวนอยู่นี่ ลูกนี้ด้วย นี่หน่วยนี่ก็งาม พอเนาะ Ça suffit เนาะ Parce que y en a pas mal déjà.
Oui.
ไป
Oui, ça suffit.
เอาไปไป Ça suffit maintenant. On laisse ça comme ça. Voilà ยังอยู่เต็มเด้อพี่น้องทั้งดกทั้งต้นแห้งดกอยู่มาคลายหนึ่งพี่น้องฝนตกพี่น้องอากาศบ่ค่อยดีมื้อนี้แต่ว่าพามาเบิ่งสวนเนาะมาเก็บแอปเปิลสวนนำกันพี่น้อง พี่ลุงปลูกแตงกวาพี่น้องมึงได้แค่นี้ล่ะ <laughs> มันหนาวก่อนแหละพี่น้องเบิ่งมันออกลูกแล้วอากาศหนาวก่อนได้หน่วยแค่นี้ล่ะพริกกับต้นบักกะถินพี่น้อง พี่ลุงเป็นคนปลูกด้วยเนี่ยนี่หน่วยได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง มันหนาวก่อนค่ะกำลังสีงาม หนาวก่อนก็เลยปลูกได้แค่นี้เบิ่ง
Tu dis maintenant?
อันนี้เป็นลูกพีชเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเก็บแล้วเนาะเก็บมาไว้ให้มาดามแจ๋วเดี๋ยวสิเอาไปเฮ็ดอันขนมพี่น้อง นี่เป็นลูกอยู่ในสวนค่ะ เฮ็ดขนมได้พี่น้องลูกบ่ใหญ่แต่ว่าแซ่บเด้อเพราะว่ามันเป็นของอันเอียงก็ของบิวนะพี่น้องเบิ่งหน่วย แม่ สวยๆ